การขาดเม็ดเดือดขาดสรารอาหารธาตุเหล็กสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องมิตี้เริ่มเลยสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาอะไรที่วันนี้สบายดีพ่อแม่พี่นอ้อง <c oughs> เออยังยินอยู่ปะยังยินอยู่ ฝากช่องซาลาวบอไทยในเด้ออะไรฝากก็เขื่อเนาะไม่นฝากไปติดตามสองเอะในเด้อไปติดตามกดไลค์กดแชร์ซาลาวบอไทยเป็นไงวันนี้เฮ็ดมีนูเอียงบอกพี่น้องเนี่ยต้มซีต้มซีไม่นี้อีแม่มาแต่ปากเซ่ปากเซ่พี่น้องเลยเราซื้อเครื่องตบเครื่องไหนเครื่องตบเนาะเครื่องตุ่มงูอ่ะ สีสง,ง้อเก่งในง้อเออมาต้มกินพี่น้องก็เป็นอาหารดีมือนี่ <c oughs> นอาหาร,าหารดีนั่นนะจะอะไกินแค่นึดิอ่านันๆที่จะได้กินสีกินไข่ <c oughs> ก็เลยสิมาถ่ายคลิปกินเขาน้ำกันอยู่ครอบครัวน้ำพี่น้องจากเมืองจากไร <c oughs> สมบรรยากาศทุง่งไทยท้องหน้ามาแล้วบางยานี่แหละถ่ายให้เบิ่ง ต่งิ่นงัวก็กินกับแจวจำแจวเบอร์ถนนเนาะกินกับแจวผีอัดพี่น้องโอเคผมำแนี้แม่แล้วปะแฉะได้บ้าง่มแฉบได้เ้อเดอร์อัดดกใส่ต่งิ เจอสิอมาเท่าไรกันไม่เสือมากสองโลโลดัสซาห์พาทสองโลโลัสซาห์พาก็เป็นหาสิบพันเนาะลอยก็บาทเองพี่นุกเอามาตกเนาะมาปงยังไม่เอ ออนนี้ก็สิตัดใส่ผ้าขาไปกินเลยเนาะคุณแม่กินกาแอยู่บ่กินเาะเสแอะอยู่วะังไม่ได้หรอปะเสร็จเสอะเนี่ยมีหูต่มข้งในมันเห็นไหมมีปอดมันมีไซ้์ใครตั้งหใจอืมดี มาเด้อพาพีไป้องกินเผาาไนองกินเาเด้อจบายดีเาดีไปดอไปดีไปดีไปดอไีไปดีงปนีไปดีดีไปดนดดีดีปไ đó nên là cái <laughs> cái <laughs> cái cái rồi.

เย็นบ้างไหมถ่ <c ười> ายเอาเอีเ,เมนกินะข้าวแดดเลยพี่น้องเลยเหม่มนนอนดีสนอนเย็นเนาะอยู่กลางเพราะว่าอากาศแง่นี้มันหอนได้พี่น้องเลยหอนขนาดนั้นเออหอนอบอ่อีดีจะเป็นหอนขาดหอนแน่ราดับแต่กะไข่กัวอยไขกัวอยู่ ก็ช okay. so okay. ิมาถามความรู้สึกเนาะเพราะว่าเอ่อคลิปเป็นก้อนฝุ่นที่ไปเคลยร์ไยคลิปกับอีเมลเหมือนกันตอนอีเมลก็ให้ใส่กล่องมัเนี่ยให้ช่างไหมความรู้สึกตอนนั้นนะตอนเราถ่ายคลิปบนไหนขอยเนาะบบ่โอเด้ง แม่บ่าวเดือกแบบนี <ừ> ้ก <De> ็ค <So. S 2> uh, ิดคิดเห็น so. ต <laughs> ําเดือกอดีต no. ม yeah. nice ันก <laughs> <That 's> ็น <laughs> ําตาออกเดือกอดีตมันก็มีความทุกข์ความสุขเออมันก็นําตามันก็ออกมาเองบ่อยากหายก็บ้ับ้าแบ่บ่าบ้าอะไ้แก่งบ้าอะไยังแต่มันก็ออกมาที่เอฟซีเฟนคอมเมนต์มาไทยกับแม่ยท้ายๆเนี่ว้าว เหนกับแม่เนาะพี i, đ đ đ ่น้องเพิ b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  à, b blends, ่นบาแม่ใหม่อีแม่รับเบามวนนิสัยดีโอ้ยกอกใจหลายเด้อ FC สิยองมาข่อยก็ว่าข่อยว่าบ่ม่วนข่อยเบิ่งาอายกอกแลข่อยว่าข่อยอยากอายเด้ออายกอกนี่เด้ก็ความรู้สึกตอนนี้ก็เหมาเนาะทุกมาอยู่บ้านอยู่เฮือนก็เป็นจังได อบอุ่นเยอะเลยว่าดีใจใครกอแต่นี่พ่วงอบอุ่นผมเป็นห่วงบัดนี้ห่วงง่ายแต่จะเดี๋ยวใอยู่น้ำกันกับถึงแม่นบาสิลป์บากระย่ามันเนาะจะคิดในใจว่ามันใอยู่ในไก่สิทธิ์กันแม่เนี่ยบ่เอ็นกระตือรือร้นลวงได้ยังไม่มาหลอกตาใบยู่น้ำกันแต่คือบางครอบครัวมีความสุขอบอุ่นนะฝากอีเมปิดคลิปให้เบิังจอคลิป ว่าจยงไรนี <S <S time, so Aí, ่ขอขอบมุกขอบใจได้ๆเบอร์เบอร์สุข like ูสุขคนที่เขามาติดตามหับส้มสองของน้อยๆแดดหับส้มพ่อแม่ที่แบบว่าเออเบากรบอมมวยจังสีแดงอันนี้จะมีความเมตตากดได้กดแสโอ้แต่กาเบิ้งให้จบคิป แม oh. ่เด oh. ้อพี่น okay, bon ้องอย่าสิฟ้าเนี่ว่าเป็นเบิดนะโอเคพี่น้องตามนั้นเด้อเด้อบบโอโม่โอ้ยเนี่เราสุดยอดคนไหนก็แช่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าโอเคตาความมตตาแบบหนุนหน้าบ๊ายบายตาคลิปพี่น้องเอ้ย